ต้องบอกเลยว่าชีวิตดีจนหลายคนแอบอิจฉานะคะสำหรับดิวอริสรา ที่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นคุณแม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลังออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีลูกกับสามีนักธุรกิจต่างชาติคือเซบาสเตียนลี และต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีข่าวว่าดิวอริสราเปิดตัวคบหาดูใจกับเซบาสเตียน สิ่งหนึ่งที่สาวเดียวโดนสังคมพูดถึงมาตลอดก็คือ เรื่องที่หาว่าสาวเดียวนั้นคบแต่คนรวยสายเปย์ซึ่งบ่อยครั้งที่สาวเดียวมาให้สัมภาษณ์และเคลียร์ใจไปแล้วก็ตาม แต่ก็โดนวิจารณ์ไม่หยุดนะคะ ล่าสุดดิวอริสราก็ได้แชร์คำพูดของนักแสดงสาวชาวอเมริกันชื่อดังอย่างแอน แฮทเวย์ที่เคยบอกเอาไว้ว่า เงินทำให้ผู้หญิงขี้เกียจประทับใจ แต่สำหรับผู้หญิงที่ทำงานหาเงินเองได้จะรู้ว่าการมีแฟนรวยเป็นแค่โบนัส ไม่ใช่บันไดที่ใช้อัปเกรดตัวเอง พร้อมกับใส่แคปชั่นว่าเพราะเราไม่ใช่ผู้หญิงขี้เกียจท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันรัวๆกับโพสต์นี้ของสาวเดียวนะคะ